ทุกคน Fly by Fern ค่ะ วันนี้นะคะ รายการใหม่นะคะ คือ เห่อแกะกล่องค่ะ เห่อแกะกล่องอะไรนะคะ มาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้อะไรกันบ้าง คือเฟิร์นจะบอกก่อนว่า unbox อันนี้นะคะ เป็นของน้องข้างบ้านนะคะ คือน้องข้างบ้านน่ะ ฝากเฟิร์นซื้อ คือหมายถึงว่าฝากเอาลงมาที่บ้านเฟิร์นนะคะ อืม เพราะว่าตอนนี้เขาไปบิน เขายังไม่ได้กลับมา ดังนั้นเนี่ย งั้นเฟิร์นเลยแบบว่า เออ งั้นพี่แอบขอ unbox ของน้องนะคะ อะไรอย่างนี้ เพราะว่าตอนที่น้องข้างบ้านเฟิร์นนะคะ คือซื้อไปนี่คือเป็นช่วงโปรโมชั่นเลย ถ้าทุกคนรู้จักแบรนด์ AgeLOC นะคะ อยู่แล้ว ทุกคนจะรู้เลยว่าแบรนด์นี้ มีประวัตินะคะ มากกว่า สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ แล้วเฟิร์นก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ทำไมฉันถึงเพิ่งรู้จักนะคะ อ่ะ ก็ คราวนี้ก็มาดูกันเนาะว่าเฟิร์นนะคะ unbox อะตอนที่เป็นช่วงโปรโมชั่นอะทุกคนได้อะไรบ้าง ได้แบบจุใจมากจนเฟิร์นแบบว่า เออ พี่ขออนุญาต unbox ได้ไหม พี่ขอทำคลิปนะ ให้ทุกคนรู้นะคะ เออ จะได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย น้องเขาก็น่ารักมากเลย แล้วก็ให้เฟิร์นมารีวิว unbox ตัว จี เอส Spa หรือ Galvanic Spa System นะคะ ที่ถ้าใครติดตามแม่ธัญญาอยู่นะคะ ตอนนั้นเนี่ย แม่ธัญญาก็ออกมา บอกแล้วนะคะว่าคุณแม่ธัญญาก็ใช้มานานแล้วนะคะ มากกว่า สิบ ปีนะคะ ทุกคน มาดูกันเลย เริ่มจากอันไหนก่อนนี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เฟิร์นว่าเริ่มจากตัว Galvanic Spa Face Facial Gel ก่อนดีกว่า เพราะว่าตัวเด่นของโปรโมชั่นนี้ก็คือแถมจุแถมหนักแถมเต็มจัดเต็มมา ก มากถึงมากที่สุดทุกคนดูว่าได้กี่กล่อง เนี่ยเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย นี่ทุกคนปึกขนาดนี้ มาค่ะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกค่ะทุกคน ดูสิคะ นี่คือโปรโมชั่นที่น้องเขาซื้อมานะคะ เจลสปานะคะ หกกล่องทุกคน ซึ่งยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เซต Galvanic Spa System ตัวนี้คือมีอะไรอีก มีกล่องเจลนะคะ Power Mask ดูทุกคน หรูหรามาก ไฮโซนะคะ คือแบรนด์ ageLOC นี้นะคะ บอกเลยว่าปังปุริเย่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรื่องสรรพคุณประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนะคะ แต่นี่คือแถมหนึ่งละ Power Mask หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมีห้าแผ่นนะคะ นี่ นี่ ต่อมา Moisture Mist นะคะ เป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะ นี่ หนึ่งขวด และแถมอะไรอีกทุกคน เรายังไม่โชว์นางเอกละกัน แล้วก็แถม Fresh Body Wash นะคะ ตั้ง เก้าร้อยหกสิบ มิลน่ะ คือแบบใหญ่มาก คือราคาเท่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือของแถม แล้วตัวนางเอกของน้องก็คือนี่ค่ะ เจ้าเครื่องนะคะ Galvanic Spa System ทู เนาะ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปโฉมใหม่แล้วนะคะ เฟิร์นลองไปดูรีวิวหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้ก็เข้ามาเมืองไทยเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ทางแบรนด์ที่อเมริกาค่ะ บริษัทตั้งต้นจริงๆคือ สามสิบ กว่าปีแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เฟิร์นใช้อยู่เนาะ อ่า นี่ก็คือเป็นนางเอกของเขา จริงๆ อันนี้มันเป็นของน้องเขาเนาะ เฟิร์นก็เลยยังไม่ได้อยากรีวิวที่มันเป็นแบบว่าเฮ้ยแกะกล่องอะไรของเขาไปขนาดนั้นนะคะ โอเค เนี่ย แล้วคือแบบว่าทุกคนลองดูดิ ถ้าโปรโมชั่นแบบนี้มาอีกอะค่ะ ทุกคนไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะคะ แอดไลน์หรือว่า Facebook เฟิร์นมาได้เลยนะคะ เฟิร์นบอกเลยว่าตัวนี้คือปังมากเลิศมาก จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นแบบนี้อีกนะคะทุกคนเรามาพูดถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ว่าทำไมเฟิร์นถึงเลือกใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือเจ้าน้องตัวนี้นะคะ เป็นนางเอกของ Beauty Gadget เลยนะคะ ก็คือกวานิสปานั่นเองนะคะ หรือว่า จี เอส สปาหน้าเด็กนะคะ ที่พูดกันเนาะ คนไทยพูดกัน แบรนด์ ageLOC ตัวนี้นะคะ มีมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าเพื่อนคุณนะคะ จะอยู่ประเทศญี่ปุ่น เกาหลี ออสเตรีย ออสเตรเลีย อเมริกา แคนาดา นะคะ บอกเลยว่ามี global dropship นะคะ ใครสนใจเนี่ย ก็คือแบบว่าคลิกลิงก์ คลิกหน้าเว็บเขาได้เลยนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ข้างในกล่องตัวนี้ค่ะ จะมีแถมมาให้ทั้งหมดคือสี่หัวด้วยกันเนาะ สี่หัวด้วยกัน ส่วนใหญ่เฟิร์นก็จะใช้เป็นหัวหน้าแบบนี้นะคะ สรรพคุณของน้องเนี่ยจะช่วยเรานะคะ ยกกระชับนะคะ สิวหายนะคะ คือปกติแล้วฮอร์โมนผู้หญิงเนาะ ก็คือจะมีประจำเดือนหรือว่าอะไรอยู่แล้วค่ะ ตามแต่ละฮอร์โมนของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งเฟิร์นได้ทดลองตัวนี้เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นโอเค เฟิร์น love เฟิร์นรัก เพราะปกติจะเป็นคนที่แบบว่า concern แล้วก็ซีเรียสเรื่องหน้าของตัวเองมาก เพราะในความเราเป็นแอร์โฮสเตสเนาะ เราแต่งหน้าเยอะ เรา เรารู้สึกว่าหน้าเราคือ คือ คือ คือต้องดีที่สุดอะ หน้าเราก็คือต้องใส คือแต่ถามว่ามันจะแบบว่าใสเหมือนดาราอะไรขนาดนั้นอะ มันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ไม่ได้มี budget ที่เราจะต้องไปแบบว่าคลินิกตลอด หรือว่าทำเลเซอร์หรืออะไรบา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 อะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่าถ้าเลือกน้องตัวเนี้ยแล้วแบบว่าหิ้วน้องไปบินได้อีกอะค่ะ คือมันคุ้มค่าและมันก็สะดวกสบายสำหรับเฟิร์นมาก ตั้งแต่ที่เคยลองใช้มานะคะ ไม่ได้บินสิบเดือนเนาะ ก็ใช้มาประมาณ ห้าหก เดือน เพิ่งจะมาใช่ เริ่มใช้ ห้าหก เดือน คือ หนึ่งละหน้ายกก็คือตอนที่ตอนเมื่อก่อนนะเฟิร์นจะเป็นคนที่แบบหน้าวีมาก หน้ายาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราตอบเนาะ แล้วเราก็มีปัญหาเรื่องหนวดแมว เออ แล้วก็ใต้ตา ใต้ตาจะเป็นคนถุงใต้ตาใหญ่ ใต้ตาคล้ำ อ่า แล้วก็จะมีแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร รอยเหี่ยวย่นนะคะ นิดนึง เออ แล้วก็พวกปัญหาเรื่องสิวผดต่างๆ เพราะว่าอยู่ปักกิ่งอ่ะ คือเป็นอากาศที่แบบว่าแห้งมากเนาะ แล้วก็หนาวซะส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ย เราลองเลย เราเลยลองใช้นะคะ เปิดใจเนาะ ใช้ตัวกวานิสปาตัวนี้ ช่วยในเรื่อง ยกกระชับหน้า V shape อ่า แล้วก็ หนวดแมวค่ะทุกคน เริ่มแบบว่าร่องจะไม่มีแล้วเวลาเรายิ้มอะเวลาเราแต่งหน้าตรงเนี้ยหน้าเฟิร์นจะแห้งเหี่ยวเลย แล้วก็เป็นร่องขีดตรงเนี้ยใครเป็นบ้าง เออ ตัวเนี้ยก็จะช่วยด้วยนะคะ จริงๆมันจะมีหัวเฉพาะของน้อง แต่เฟิร์นเอ่อไม่ได้เอามารีวิวเนาะ ก็จะมีหัวเฉพาะของน้อง เดี๋ยวขึ้นรูปได้ให้ละกัน มีหัวเฉพาะของน้องเนาะ ตามร่องแก้ม ใต้ตานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเฟิร์นรู้สึกว่าพอใช้ไปอะ แต่งหน้าติดขึ้น ไม่ต้องใส่รองพื้นแล้ว คือหน้าเฟิร์นตอนนี้นะคะ คือตบแต่แป้งอย่างเดียว ไม่ได้ใส่รองพื้นแล้ว รู้สึกว่าหน้าแข็งแรงดีขึ้นมากมากมากถึงมากที่สุด ตัวนี้คือแบบรักมาก เนาะ ต่อไปอ่ะก็คือมันจะทำควบคู่กับก็คือยังไงก็คือกับเจลกล่องนี้ ในกล่องนี้ก็จะมีสีขาว เจลสีขาวกับเจลสีฟ้า เจลสีขาวคือเป็น pre treatment pre treatment คืออะไร คือดึงดูดสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ จากเครื่องนี้ทำควบคู่กับเบอร์หนึ่งเนาะ อ่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ล้างหน้าออกเสร็จแล้วก็ใช้เจลสีฟ้าคือ treatment นะคะ treatment บำรุงตกไป อ่ะ เหมือนเราไปเข้าคลินิกเลยว่างั้น แล้วก็ ใช้สเปรย์น้ำแร่ตบด้วยนะคะ ก่อนที่จะใช้เครื่องน้องตัวนี้ แล้วก็บางอาทิตย์อะค่ะ เฟิร์นก็สวิสกัน เออลืมบอกว่า ทำสปาหน้าอยู่ที่บ้านนะคะ อาทิตย์ละสองครั้ง สำหรับตัวเฟิร์นนะคะ อาทิตย์ละสองครั้ง ก็คือเว้นวันก็เหมือนแบบสามวันทำที สามวันทำทีอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็สวิสกับ ใช้ power mask ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าจะใช้ power mask ตัวนี้ ก็ไม่ต้องใช้เจล treatment แล้ว ก็คือให้น้อง power mask ก็ทำงานเต็มที่เลย เพราะว่า power mask นี้นะคะ จะใช้หรือปุ่มหมายเลขสี่ค่ะ มันจะทำการอยู่ห้านาที นี่ แล้วก็ love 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 ตัวนี้มากๆเลย เพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่ติด การมาร์กหน้าเป็นประจำอยู่แล้วทุกคน เออ เป็นคนที่แบบว่าชอบมาร์กหน้าชอบแผ่นมาร์กมากๆเลย ดังนั้นเรามาเจอตัวนี้แล้วคือแบบปลื้มมาก คือตื่นมาหน้าฟู หน้าเด้ง หน้าผิวแข็งแรง คือแบบ หน้าสดก็ยังสวยอะ อ่ะ เออ จบเลยค่ะ สวยจบครบในมือคุณจริงๆอะค่ะ อืม โอเค แล้วก็มาบอกโปรโมชั่นอีกเผื่อใครนะคะ ยังติดตามอยู่เห็นมานานแล้วว่า เฮ้ย เครื่องกวานิสปาเนี่ย มันดี มันน่าใช้ แต่คือไม่ตัดสินใจนะคะ ที่จะซื้อสักทีอะไรเงี้ยเนาะ เออ เฟิร์นก็บอกว่า เอ่อ รอโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ ราคาเท่าเดิมนะคะ เพิ่มเติมของแถม แล้วแบบบางเดือนแต่แต่ละเดือนนะคะ เขาก็อาจจะเปลี่ยนไปอะค่ะ ว่าจะแถมอะไรดี แต่ว่าเขามีของแถมให้ทุกเดือนนะ อ่า แต่ว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเซตเนี่ยคุ้มเนาะ ตรงที่ว่าแถมเจลอะค่ะ หกกล่องเลย แล้วก็แถมเจล เอ่อ Fresh Body Wash ด้วยค่ะ อืม เพราะว่ามีแบบว่ารุ่นน้องบางคนแบบว่าพี่เฟิร์น เจล เจล Fresh Body Wash อะมีขายเฉยๆไหม ชอบมากเลยอะคือแบบว่ามันจะทำให้ผิวลื่น แล้วก็ผิวมีแบบว่าสุขภาพดีออร่าค่ะ เพราะมันเป็นเจลสูตรน้ำเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเฟิร์นก็บอกว่าขอโทษนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีขายต่างหาก ก็คือจะเป็นเฉพาะของแถมให้ลูกค้าเท่านั้น น้องเขาตอนนั้นก็ได้รับโปรโมชั่นของแถมไปพอดี แล้วเหมือนบังเอิญว่าเจล Fresh Body Wash เนี่ยมันหมดแล้ว เขาก็อยากจะซื้อใช้ต่ออย่างเงี้ย เขาชอบมากอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันช่วยแบบว่าบำรุงผิวจริงๆเนาะ ผิวแบบดีๆ แล้วก็เพิ่มวิตามินซีในผิวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะคะที่ ใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ แก้ปัญหาผิวหน้าคือแบบว่าเจอมาหมดแล้วเนาะเคยลองไปคลินิกคอร์สแพงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยลองไปศึกษาแบรนด์ ageLOC นี้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเฟิร์นมีเวลาสัญญาค่ะว่าจะมา รีวิวหน้าสดๆให้ดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการทำทำยังไงเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
Perfection's reality, memories renew. When I see you, I know love in a fantasy. Know you.